สวัสดีครับหลงกระพงวันนี้ผมก็พามาปลาซิงที่บ่อลูกศรนะครับ ปล่อยปลา250โลนะครับปลาประมาณ230กว่าตัวนะครับค่าคัน650 บาทนะฮะ ก็ไม่แพงและก็ไม่แรงนะครับก็คนก็เยอะอยู่นะครับวันนี้ก็เหลือเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไงมาดูกันนะครับสำหรับน้ำเช้าก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ว่ามันกัดดีหรือไม่ยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมผลงานดูแล้วกันนะครับนะ ฮะตอนนี้ก
วันนั้นไงใครมาบ่อนั้นน่ะหนูบอกว่า
็เกือบเก็บเกือบหมดแล้วนะคันที่เท่าไหร่นะ
65นู่นนะแพรรี่
65 คัน
ยังไม่ขึ้น
เหรอ
แพรรี่
เลย
น่าจะแพรรี่65
อ๋อนะอันนี้65ทั้งหมดน่าจะ65 คันนะ
11สายหมดแล้วค่ะพี่
61 แล้วนะ
62
เนี่ยดูนะ62แล้วนะโอ้ดูแม่ค้ายิ้มแม่งแก้มแม่งจะออกหูแล้ว <laughs> นั่งรถไม่ได้นะนี่บานเท่ากระด้งเลย
มันติด ประตู
เอาติดประตูเต็มๆเลยนะวันนี้แม่ค้าสวยนะ เดี๋ยวลด50 บาทเว้ย
ได้โค้กฟรีแก้วหนึ่ง
อ๋อก็จริงอ่ะแต่สวยเยอะนะวันนี้สวยนะไม่ได้ต้องชมไม่ไหว
นี่รถอะสวยทั้งบ่ออ่ะ
แต่จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่แล้วนะ
ก็ยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับน้ำเช้าวันนี้
65ของพี่ทับไป
ทั้งหมด65 คันนะครับสำหรับวันนี้ ครับสำหรับตอนเช้านะน้ำเช้าก็หาหมวกใส่แว่นตาใส่ไว้นะครับ เพื่อโปรเทค เหยื่อด้วยนะครับบางทีตีแล้ววัดปลาอาจจะกระเด็นใส่เข้าตัวเข้าอะไรฮะก็ระวังด้วย นักตกปลาหลายๆท่านก็ต้องระวังเพื่อน เพื่อนด้วยแล้วกันนะครับบางทีมัน ค่อนข้างอันตรายวันนี้ทั้งหมด65 คันนะครับ ก็ค่อนข้าง น้อยนะครับ65 <laughs> น้อยขนาดไหน 67สบายใจเชิบ นี่อะไรนะเขาเรียกอะไร
นาพร้อมไหมคะ
sniper นะ เดี๋ยวดู
ซ้ายพร้อมนะคะ ขวาพร้อมนะคะพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
จะโดนกันนะ จับจับจับ ทำไมไม่เห็นเราโดนวะ หัว เปลี่ยนเป็นอันเล็กแล้วกัน อันนี้ไม่สนใจ
พอ พอลูกพอพอลูกพอพอ พอลูกพอ
เป็นพยางเล็ก หัว7 กรัมแล้วกัน กัดดีนะกัดดีนะ แต่ยังไม่โดนนะอุ๊ย
หัวกับแตก
<laughs> กัดอยู่นะครับปลา หาตัวแล้ว เป็นหัวเจ็ดนะ
เวลามองเลยไหนเดือด ตัดขาดสองตัวเลย ปลาขาดสองเลย สองตัวเลย ไม่ได้เปลี่ยนสายไม่เปื่อยแน่เลย
หนีไปฝั่งนู้นแล้ว ตัวเดียวครับ กัดดีนะแต่เราไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ไม่โดนฮะ กัดตัวเดียว ไม่กัดเรานะ โทษครับโทษครับโทษ โทษโทษโทษนะครับโทษนะ โอ้โห แรงดีแรงดี แรงดี โอ้โหอย่าโดดสิ ช่วยนะทำอะไร อือหือ อือหือตายเก็บแล้วนี่ไง อือหือ ดูมัน โอเค มาแล้วมาแล้ว โทษนะครับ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 หลังนะหลังนะหลังนะ
ยางแตกสองล้อเลย เบียร์สองล้อเลย นี่แตกขาดสองตัวเลย แตกสองตัวขาดสองตัว ยางแตก
บอกแล้วอย่า burn มากอย่า burn มาก
กาย เช็คปลาก่อนแต่ว่าไม่ต้องถ่ายรูปนะแค่ปลามันเดียว เช็คใหม่ก็อยากรู้ปลาขึ้นเท่าไหร่ เพราะมันเดือดไป
เละเดือดกันเละฮะ หมดตัวแล้วเนี่ย
เนี่ยกายไล่เช็คนี่เลยเนี่ยได้เช็คเนี่ย กระดาษไม่เอาไป ลงช้อนสองตัว อะไรไม่รู้มันอ่ะ
คนเยอะนะวันนี้ไม่ เดี๋ยวเราจะเช็คปลาแล้วนะครับน่าจะตอนสัก 8:30นะปลาขึ้นค่อนข้างเดือดมาก แต่ไม่เดือดเรา ก็เลยต้องเดือดร้อน <laughs> เดือดร้อนนะครับ ไม่ได้นะเมียคิดถึงเมียคิดถึงเมียใช่ไหมเราคนรักครอบครัว เออ <laughs> เป็นไง วะเป็นไง ไอ้ เงาวะ
ตัวเดียว
อืม กัดกูเถอะเป็นไงนัตติเก่งเป็นไง
แต้มหนึ่งครับ
เหรอ
หน้าร้านโดนยัง
กัดกู
สองครับ
มาวะโอ้โหโอเค กัดดีเหรอไหมหรือไม่ดี เหรอสวัสดีครับกี่ตัวละ
หก
โหหกเลยเหรอไปกลับบ้านเถอะ
รีบไปไหนอ่ะ
เหลืออยู่น้อยแล้วนะ โดนหมดตัวแล้วมั้งดูแล้ว หลุดขาดอีกบานนะ หลุดกันเยอะขาดกันทั้งหน้าโอ้โหหึ่มเลยอ่ะ
ตลาดนะกี่ตัวแล้ว
สองเองฮะ ใหญ่เหรอบางตัวใช่ บางตัวมันก็ใหญ่บางตัวก็ไม่ใหญ่มันก็คละกันไปแหละ เดินหา เหรอใหญ่หมดแล้วส่วนใหญ่ สวัสดีครับ
ครับผมชื่อแจ็คครับ
ชื่อแจ็ค
แจ็ค AJM ครับ
AJM เดี๋ยวขึ้นให้ข้างๆนะ
ครับ
ก็จะมีเหยื่อนำเสนอนะนี่คือเหยื่อนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไมโครครับ
ไมโครนะ
ไมโครจิก
จะออกเมื่อไหร่
ออกช่วงประมาณสิ้นปีนี้ครับ
สิ้นปีนี้นะอันนี้ 1.5 กรัมแล้วก็
ครับอันนี้ 1.5 แล้วก็ 3 กรัมครับ
3 กรัมอัน 1.5 3 กรัมนะ
ครับ ครับ ก็จะมี
ถ้าอันนี้จะออกประมาณสิ้นปีเนาะ
สิ้นปีนี้ครับ
ตอนนี้อาจจะเป็น demo ก่อน
ครับ
ใช่ไหมนี่ก็จะเป็นงาน UV นะเรืองแสงและอันนี้ไม่เรืองแสง
งาน UV อันนี้ไม่เรืองแสงครับ เป็นงานสี เชอรี่แก้มเหลือง
สีเชอรี่แก้มเหลือง
ครับ อันนี้เป็นม้าลายเรืองแสง
เรืองแสงนะ
ครับ
สีม่วง
แล้วก็เป็น candy
candy นะสวยนะสีสวยมาก
แล้วก็เป็นงานซาดีน
อะไรอันเนี้ย
อันนี้จะเป็นสีเทาแต่ ยังไม่แน่ใจว่าจะออกเปล่าครับ
แต่สีเทานี่ก็สวยนะมันออกเหลือบๆม่วงๆนะ
ครับ เป็นสีปลาเทา
นี่
ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ ได้ครับ
ติดตามช่องได้ไหนช่องไหนช่องหนึ่งนะ
ช่องอาจิ้งมาเนียครับ
อาจิ้งแมเนียนะครับก็เร็วๆนี้นะแต่ว่าไม่แน่นะผมก็พยายามให้เขาทำขายก่อนนะตอนนี้บอกว่าบางทีคนก็อยากได้แหละลองหาทำมาสัก50ตัว100ตัวอะไรเงี้ย
ครับ
นะทำมาให้ขายเพื่อคนอื่นเขาอยากใช้สีก็ลอกยากอยู่นะไม่ใช่ฝีมือคนไทย
ใช่ครับ
นะไทยทำไทยใช้นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับไมโครนะฮะยก เคาะกระพงเมื่อเช้าก็ลองไปใช้แล้วนะก็กัดอยู่นะ
ลองแล้ว กดคัน
อ๋อตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นโดนเป็นสีเชอรี่แก้มเหลือง
อ๋อ เดี๋ยวผมจะขอ test บ้างแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวนั่นหลานเอาไปขอ test ดูก่อนแล้วเกิดถ้าจะไปซื้อเนี่ยน่าจะเป็นปีหน้า
ครับ
ถ้าเกิดจะติดต่อนะก็ทางเพจเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ข้างๆแล้วกันเผื่อเขาบอกว่าเอ้ยผมอยากได้สัก 4-5 ตัวนะทำให้ผมได้ไหมอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้
ได้อยู่นะโอเคไงก็ติดตามช่อง ของ
AJM ครับ
AJM นะน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแจ็คครับ
ชื่อแจ็คนะแจ็คแดเนียล
ใช่ครับ
โอ้โหชื่อเป็นฝรั่งแต่หน้าไทยไทย
<laughs>
<laughs> เอาโอเคขอบคุณมากนะครับยังไงจะติดตามผลงานด้วยเนาะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ได้จากปลายางตัวเล็ก เนี่ย จากปลายางตัวเล็กเดี๋ยวตามต่อครับ <laughs> โดน โอ้อยู่ตรงล่างกว่าจะโดน ช็อกแกเล็กมั้ง
อย่าให้โปรมันหายนะใส่เก็บเพื่อเผื่อเปลี่ยนใจ
ไม่ข้างหน้าก็ใช้ช็อกเล็กอ่ะ
ใช่ครับเขาเล่นช็อก15ค่ะ
โอ้15ไม่น่ามาเล่นหรอกขาด ไม่ใช่เลย15
15หัว
นี่จะไม่ใช้อ่ะ15ใช้12ไปเลย <laughs> ไม่เอาหรอกไม่ได้หรอกขาดเจอไซส์ โลขึ้นไปเนี่ย ไปไหนหมดแล้วเนี่ยปลา ยากัดตัวเนี้ยโถ่ ฮ่า เงียบแท้ ก็อย่างว่านะปลามันขึ้นไปเป็นร้อยน่าจะเกือบ200แล้วครับ หายากครับเหลืออยู่30ตัว โดนกันหมดทุกตัวนะครับหลุดกันก็เยอะ ช่วงเช้านี่ผมว่าน่าจะกัดทำงานทุกตัวนะแต่ว่ามันก็มีกัดมันไม่ใช่ไม่กัดนะครับปลาที่มันเจ็บไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็กลับมากัดใหม่ หรือไม่ก็จะเป็นปลาเก่า ก็ต้องค่อยหากันไปเรื่อยๆนะครับถามว่ามีไหมมีครับ หาเหยื่อให้ถูกใจ ถูกตาถูกใจมันนะครับ มันตั้งใจจะกัดนะมันก็กัด ถ้าเราหาเหยื่อไม่ถูกใจไม่ถูกตามันก็ไม่กัดนะครับ ก็ต้องตีไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆจนกว่าว่าปลามันจะอยากกัดเหยื่อขึ้นมาด้วยบางที
แต่ก่อนผมไปแพ เขาแหลมอ่ะผมไปซื้อแพช่วยกันซื้อไว้ แล้วก็ให้เด็กพม่ามันดูแลให้มันลากไป เวลาผมไปผมก็ให้มันเอากุ้งไปอ่อยไว้ แล้วผมก็เอาเรือล้อมหลาน ลูกปัดเม็ดเดียวเนี่ยเกี่ยวเหยื่อไม่ทันน่ะ หลานที่ดูอ่ะ โคตรเยอะ
อุ้ยหลุด แม่งมันคาบมาแล้วนะเมื่อกี้
ก่อนผมใช้คัน 10 20 10 25 10 20 4 25 ลอกเบอร์ 3,000
เดี๋ยวหลุดไปจนได้
แต่ก่อนพีไม่เคยรู้จัก สายเอ็นอย่างเดียว เอ็นโหลดหัวเขาจะปิดแล้ว
ก็กัดนะตอนเย็น เหมือนเดิมปลายางเล็ก
ฮะ
ว่ากัดเหมือนเดิมปลายางเล็กแต่เมื่อกี้มันกัดแล้วมันวิ่งสวนมาข้างในหลุด ตียังไงล่ะคะเนี่ยจะตีเฉียง เอาใหม่ไม่ได้ เมื่อกี้มันกัดใกล้ๆแล้วนะวิ่งหนีไปแล้วโฉบไปแล้วด้วย ไม่อยู่ เสียดาย เสียดายเสียดายหลุดเอาไหมเอาไหม หายสัก เงียบแล้วนะ ไม่เอาแล้วไปไหนหมด เสียดายตรงเมื่อกี้นะ สากกัดแล้วนะโอ้ยโย
หมดเวลา
เกือบละ3 นาที กัดไปทีเมื่อกี้หูสายแหกเลยไม่อยู่ กัดไปทีเมื่อกี้สายแหกเลย ไม่อยู่ กัดแล้ววิ่งย้อนไปเลย
เออมันชอบวิ่งย้อนตรงเนี้ย มันเจอพอแล้วเจอวิ่ง เจอ พอแล้ว เจอ นั่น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  ห่วย กัดต่อหน้าต่อตาเลย
อุ้ยหลุด
หลุดเอ้ย
สองตัวแล้วเนี่ย
ฮะ
เก็บตกจบแล
เก็บต้กจบ
ว หลาน
ครับ
ตกจบแล้วครับ
เก็บตกจบแล้วครับสากกัดหน้าเลยต่อหน้าเลยนะตึ้งเลยนะ
ไง
หลานโดนผม
ต่อหน้าฉันเลยอ่ะ
ต่อหน้าเลยอ่ะ โอ้อีกตัวหนึ่งก็รอดสบายสบายแล้วเนี่ย
ดีนะผมไม่แช่งตะกี้นะผมแช่งนั้นหลาน ด่าผมเลย
ด่าเช็ดเลยเขาเนี่ย อุตส่าห์นั่งเฝ้าอยู่เนี่ย เฝ้าหลายรอบแล้วนะ
ใช่ไหมหลาน
ฮะ
มันต้องเข้าเลยไหม
ใช่ สองตัวนั้นนะหลุดเนี่ย เฮ้ย
หลาน
ฮะ
สองตัวนะ
สองตัวแล้วเนี่ยงั้นก็รอดแล้วเนี่ยสบายละ เฮ้ยเสียดายอ่ะโอ้ย อ้าวไม่เป็นไร
ต้องวัดปั๊บมีปั๊บปั๊บปั๊บงี้
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วขอให้มันกัดเถอะเช้าไม่กินมากินเย็นก็ยังดีนะ โอเคนะแหม มันกัดแค่นี้ก็ชื่นเอ้ย แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว แค่ได้วัดอัดเยอะนิดนึงก็ สบายใจ ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ น้ำเช้า ถือว่าเดือดจริงๆปลา235ตัวผมว่าขึ้นกันแทบทุกตัวหลุดกันเยอะมากมาย9โมงเช็คปลาแล้ว170กว่าตัวถึง180ตัว โอ้โห ขึ้นว่าสาหัสสากันนะครับ แล้วหลุดนี้ไม่ต้องนับนะครับ ผมว่าแล้วก็เป็นงานเก็บที่ค่อนข้างยาก ก็เดินไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เอาเลยนะครับ ก็มาได้ตรงช่วงเย็นนะครับ เป็นกระปายางยกเล็ก ๆ นะครับ ก็ยกตอนช่วงเย็นก็ได้ มาอีกเพิ่มอีกตัวแล้วก็หลุดไป2ตัวครับ เสียดายไม่เป็นไร แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงว่าเราได้มาร่วมสนุกแล้วก็มาตก ฝึกไปเรื่อยๆ หัดใช้หัดเคาะนะครับ ก็มีอาจจะมีเหยื่อ ที่นำเสนอมาใหม่ หรืออาจจะเป็นสายที่เราต้องดูสายที่เราต้องเอามาใช้เทคนิคต่างๆ ในการตกก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ พอได้นะครับ แต่ไม่ได้เยอะมากมายก็ไม่เป็นไรคราวหน้าก็มาแก้มือกันใหม่นะครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้าหลานกันด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้น้าหลานก็สวัสดีนะครับ3นะ น้องแว่นเรา
ผมได้ประมาณ 30-40 ตัวครับ
เฮ้ยเอาจริงๆสิ แล้วเราอย่างนี้กี่ตัว
5เท่ากันครับ
แล้วเราอ่ะ
6ครับ
โอ้โหมีแต่คนรวยเว้ยตรงนี้
8ตัวครับ
โอ้โห สองเราอ่ะ
1ครับ
6ครับ 3ตัวครับ
2
ตัวครับจากน้ำเช้าล้วนครับ
3ตัวนะ ใช่ โลพอดี1โลอันนี้9ขีด